สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็ จะมาเบิ่งเพิ่น เพิ่นเพิ่นว่านกากับเพิ่นโอ้เพิ่นว่านกาซั่นเพิ่นลกกา ลกกาสีดำนา ลกกาถอนกาดำนา ทางนี้เพิ่นว่านเอา ทางนี้ก็ว่านเอา หลายทงเพิ่นว่าน เอา สิเมื่อแล้วบ่ลกกา ลกพอแล้วบ่ โอ้ยังบ่พอเนาะทางนั้นทงนั้นก็ยังบ่พอ ทงนี้ก็ยังบ่พอ พอแล้วติลกกา ลกกาพอแล้วติ
เออสิดำหน้าไว้
สีดำ โอ้ยเตะเขาสะดุดบัด สีดำหน้าบัดนี้ติ
พูนไปท่ายตัวพูนลกล้าผม
ทางไหนเอ้า
นกกูเลย
ดำเด้บ่ดำบ่เจ้า
ฮะ
ดำอยู่บ่
ดำอยู่
ติ ผู้ใดมือฝนพุ่นนะ
โอ้ยที่มันไปตกตายแต่ทางเพิ่นยังวะ
โอ้
แต่หัวแต่เตย้อนนครพนมพู้นแหล้วว่ะ
<laughs>
ย่ามใดก็ไป
ย้อย้อนนครพนมไปห้วยย้อสกลบ่มาเนาะ
บ่มาจัก
ย้อสกลบ่มาห้วยเลยไปย้อ
แหล่แหล่แหล่ไป
ไปอันห้วยแต่ย้อนครพนมติพุ่นน่ะนครพนมฝนตกดีขนาด สกลนครฝนบ่ตก อันที่ว่าค้านเมื่อเช้านี่รถจมหั่นแหละ คนเลียลงมารถจมคันหนึ่งจมคันที่สองมาดึงก็จม คันที่สามก็จมหัวคือจมหลายคันแท้ สามคันเลยไหมบ่มันไผมาดึงขึ้นนะ
ตาว่า
ดึงขึ้นคันที่สามฮะ
เออ
สองคันนั่นเด้
ที่ไหน
ฮะ
เอาเชือกไปผูกแล้วดึงขึ้นมาเทิงอยู่ได้รถคันสามบ่ได้ลง
ติอัน
หมอทาดมาสิลงไปเอารถไปจมหมอทาดกระได
โอ้ติคันแรกของไผสาคันแรกค่ะ
เอาส่ง
สง
ดองส่งพุ่นล่ะ
โอ้ บัดนี้เดี๋ยวอันคันที่สองมารถจมติ
เออคันที่สองว่าสิมาดึง
ก็จมอีก
จมอีกคันที่สามแล้วมาอยู่เทิง
คันที่สามดึงเอาทั้งเทิงอีก
พอได้เห็นเผลอมาจากคน
อาสิมาดำหน้าบ่นะ
มาเบิ่ง
สิดำหน้าได้ป่ะสัน
ยังบ่ได้เลยมื้ออื่นละมั้ง
อันนี้สิดำมันดำมื้อนี้บ่
ดำแล้วดิลูกกาพ่อกระดำเลยดิ
โลกาพ่อกระดำเลย
ไปเอาเขา
เอาเลยได้ร้อยสิบมัด
อยากได้ใส่
ร้อยสิบมัด ร้อยสิบมัดพอบ่
เออแต่เก่าก็ว่าพ่ออยู่ว่าหามันบ่พ่อยังลกใส่
มันไกลเนาะ
ก้าเพิ่นกับบ่เป็นหยังบ่ดีแล้ว
บ่เดมันไกลกัน
กาโปดจะแม่นลก
ป้ากาโปด
ถ้ามันขี้ขี้พูดหลาย
อยากตาย
ขี้พูดหลาย กาโปดแล้วเนาะผู้เด
ถ้าให้หมอตั้งมาสอบแจนี่สิเย็นเอานี่
ผู้ใด ผู้น่ะกาโปด
เมื่อย
ไม่ตั้งบ่เห็น
ผู้น่ะกอไผ่ผู้น่ะอีกว่าเออมาบักกอไผ่นำว่ะ
เออ มันมัน
มีแต่แนว
ธงนี้อัน ถ่ายไว้ โอ้ยมองมันจมอะนะ โอ้อันนี้ลก กำลังลกกาอันนี้ก็ดิ โอ้ย ใครแต่บ่แดดเนาะ พลก็สิมาแล้วผู้เดี ตึมๆมาแล้ว เอาน้ำมาแต่ไสสัน
น้ำในนานี่แหละ
น้ำมาคืนนี่
โอ้เร็วน้ำมันมีอยู่แล้วแต่เก่า
โอ้
น้ำมันอาศัยมันมีอยู่แล้วแต่เก่า
หันธงนี้คือมีน้ำสัน มัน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 ห่งธงนี่เนาะมันบ่มี
ฮะ
ธงนี้มันมีมันห่ง
มันโหงว่าเขาอาศัย
เออ ธงนั้นมันบ่ยังมี แห้ง
มันไม่ใช่ยาวหรอ
บ่แม่น โอ้ ลกพ่อยอยู่บ่ พ่อยอยู่ ฮะ
บ่ได้เตะก็ได้
เตะ ปลาคนนกเขาว่าสัน ว่าบ่เฮ้ย ปลาคนนกเขา
มาทั้งสามเลยจ้อย มาเบิด มาเบิดทั้งสาม
ปลาคนนกเขาว่าติ เดี๋ยวสิลงลกบ่ก่อนนะ ปลาคนนกเขา กาพลอย โอ้หลายเติบแล้วพูดดิได้หลายเติบแล้วทงนี้นะ
แปดสิบมัด
ป้าเบิดอัน
กาสามร้อยจอยกูไล่เบิ่งหาสาม
เบิดกาเท่าไหร่เฮ้ยให้นี่
ร้อยห้าสิบมันบอกว่า
สองร้อยปลาย
สองร้อยไป
ได้ร้อยห้าสิบของกูก็ห้าสิบของพ่อ ของของมึงก็ของกูเป็นสองร้อยของพ่อเก้าของพ่อเก้าก็เป็นร้อยหนึ่งเป็นสามร้อย
ปลาอันคนนกว่าซั่น ปลาคนนก
จะมัดเนาะ ยังจะมัด ยังจะมัดมึงหัดค่ะ แปดสิบ แปดสิบเออ เบิดร้อยเบิดสองร้อยเพื่อนเหรอเนาะ
เดี๋ยวลกเบิ่งก่อนว่ามันสิอัน มันสิพลอยบ่